เลบานอน ประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลางที่มีประวัติศาสตร์นับย้อนหลังไปได้ไกลกว่า 7,000 ปี ดินแดนที่เป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมผสมผสานความเป็นยุโรปจากตะวันตก เข้ากับวิถีของชาวอาหรับจากฝั่งตะวันออก ศาสนาคริสต์ปะทะกับอิสลาม มีสงครามกลางเมืองมานานหลายร้อยปี และอยู่ท่ามกลางประเทศเพื่อนบ้านที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ตลอดเวลา แต่เลบานอนก็ยังมีหาดสวย ภูเขาสูง และสกีรีสอร์ทไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว พร้อมๆกับค่ายผู้อพยพที่ตั้งอยู่บริเวณพรมแดน เพื่อรองรับชาวปาเลสไตน์จากอิสราเอล และผู้ลี้ภัยจากฝั่งซีเรีย คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับเลบานอน ดินแดนแห่งต้นสนซีดาร์ อารยธรรมโบราณ ความผสมผสานระหว่างยุโรปและอาหรับ ไปติดตามกันครับ 1. ร่ำรวยด้วยอารยธรรมโบราณ แม้เลบานอนจะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลาง แต่ไม่ได้มีแหล่งน้ำมันดิบหรือมั่งคั่งเท่ากับอีกหลายประเทศในภูมิภาค สิ่งที่เลบานอนอาจจะมีเหนือกว่าประเทศอื่น กลับเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายพันปี ในฐานะที่เป็นจุดตัดระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับตะวันออกกลาง ในช่วงที่อารยธรรมฟินีเซียนรุ่งเรืองเมื่อราว 3,000 ปีก่อนคริสตกาล ชนชาติโบราณนี้มีความเชี่ยวชาญด้านการเดินเรือ ทำการค้าที่เมืองท่าริมฝั่งทะเล และยังสามารถคิดค้นตัวอักษรขึ้นมา ซึ่งประเทศเลบานอนในปัจจุบันก็คือหนึ่งในดินแดนที่ชาวฟินิเซียนเคยปกครอง และแผ่ขยายอำนาจไปในอดีต ในยุคจักรวรรดิโรมันและไบเซนไทน์ เลบานอนก็เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์กลางการค้า วัฒนธรรมและการศึกษา เมือง Baalbek ไทร์ และ Byblos ก็ยังคงมีร่องรอยของวิหาร โรงละคร และระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ในสไตล์โรมันปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ในยุคของราชวงศ์มุสลิมเข้าปกครอง เมืองไซดอนและเบรุตได้เติบโตขึ้นและกลายเป็นเมืองแห่งการค้าและความรู้ เลบานอนอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 จึงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและการปกครองมาจากชาวเติร์ก เลบานอนยังเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสก่อนที่จะได้รับเอกราชในปี 1943 ในขณะที่ปี 1975 ถึง 1990 ก็มีสงครามกลางเมืองจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ชนชาติ และความเชื่อทางศาสนาที่ไม่ลงรอยกัน 2. อิทธิพลฝรั่งเศสในเลบานอน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าเลบานอนและฝรั่งเศสมีสัมพันธไมตรีต่อกันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 9 ที่ทรงปกป้องชุมชนชาวคริสต์ที่ปัจจุบันเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในเลบานอนเอาไว้ ส่วนในศตวรรษที่ 16 สมัยพระเจ้าฟรองซัวที่ 1 ก็ทรงเป็นพันธมิตรกับสุลต่านแห่งจักรวรรดิออตโตมัน อย่างไรก็ตามหลังจักรวรรดิออตโตมันล่มสลายลงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1920 ถึง 1943 เลบานอนก็อยู่ภายใต้การดูแลของฝรั่งเศสทำให้ได้รับอิทธิพลทั้งในด้านวัฒนธรรมการศึกษา ธุรกิจการค้า การเมือง การปกครอง การทูต ภาษาฝรั่งเศสกลายมาเป็นภาษาที่มีความสำคัญเป็นลำดับสองรองจากภาษาอาหรับิก นิยมใช้กันทั่วไป มีการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสในทุกระดับชั้นในโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเลบานอน จนแม้กระทั่งฝรั่งเศสได้คืนอิสรภาพให้เลบานอน แต่ความเป็นฝรั่งเศสก็ยังคงอย่างรากลึกในประเทศเลบานอน แม้แต่กรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนก็ยังได้รับฉายาว่าปารีสแห่งตะวันออกกลาง ด้วยเพราะกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งเศสทั้งในด้านแฟชั่นและอาคารต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วไป อีกทั้งเบรุตยังมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาคล้ายกับปารีสในฐานะศูนย์กลางการศึกษา และวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยโรมัน ออตโตมัน ตลอดจนยุคที่ฝรั่งเศสเข้าปกครอง 3. Baalbek เมืองโบราณมรดกโลก เมืองโบราณที่ชาวโรมันปกครองมาตั้งแต่ช่วงก่อนคริสตกาลมาจนถึงศตวรรษที่ 3 และเรียกขานกันว่าเฮลิโอโพลิส หมายถึงเมืองแห่งดวงอาทิตย์ มีความหมายเหมือนกับชื่อ Baalbek ที่ชาวฟินิเซียนตั้งให้แต่เดิม และใช้เป็นศูนย์กลางการบูชาเทพบาล เทพแห่งพระอาทิตย์ ตามความเชื่อของชาวฟินิเซียนมาก่อน Baalbek ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกหรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ด้วยเพราะเป็นที่ตั้งของวิหารโรมันที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารแบ็คคัส และวิหารจูปิเตอร์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ก่อนคริสตกาล เป็นวิหารขนาดใหญ่และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมที่เกิดจากการแกะสลักหินอย่างซับซ้อน 4. Byblos เมืองโบราณอายุเฉียดหมื่นปี Byblos นับเป็นหนึ่งในเมืองที่มีคนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เก่าแก่กว่า Baalbek หลายพันปี มีหลักฐานการตั้งรกรากของผู้คนมาตั้งแต่ยุคหินใหม่ หรือย้อนกลับไปราว 6,000 ถึง 7,000 ปีก่อนคริสตกาล การค้นพบทางโบราณคดีในแถบนี้เผยให้เห็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งเครื่องมือและโถโบราณที่แสดงให้เห็นถึงการทำการเกษตร ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์มานานแล้ว และยังมีบันทึกจากอียิปต์โบราณระบุว่ามีการสั่งซื้อไม้มีค่าและไม้จากต้นสนซีดาร์จากเลบานอน ขณะเดียวกันยังเชื่อกันว่าตัวอักษรแรกของโลกที่คิดค้นโดยชาวฟินิเซียนถือกำเนิดขึ้นที่เมือง Byblos นี้ 5. ต้นสนซีดาร์ความภูมิใจแห่งชาติ ต้นสนซีดาร์เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนแห่งความเป็นชาติเลบานอนมาหลายพันปี และเป็นชาติเดียวในโลกที่ใช้ต้นไม้คือต้นสนซีดาร์นี้มาแสดงอยู่บนธงสัญลักษณ์ของประเทศ ต้นสนซีดาร์นี้ไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์งดงามตามธรรมชาติ พบได้บนภูเขาสูงเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในแง่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเลบานอน สื่อถึงความอายุยืนยาว ความเป็นอมตะ มั่นคง ความสุข ความสำเร็จ เป็นต้นไม้ที่มีความยืดหยุ่นท้าทายกับความเปลี่ยนแปลง และยังถือเป็นไม้มีค่าที่มีความคงทน ชาวฟินิเซียนนิยมนำไปใช้ในการสร้างเรือ และใช้ในงานก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ 6. เลบานอนในพระคัมภีร์ มีการกล่าวถึงเลบานอนในพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ทั้งในภาคพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ทั้งในแง่ภูมิศาสตร์และความเชื่อมโยงกับชาวอิสราเอลโบราณ ชาวฟินิเซียน และชาวคานาอัน ต้นสนซีดาร์ต้นไม้ตามธรรมชาติที่มีคุณภาพสูงเป็นที่เลื่องลือ จนกษัตริย์โซโลมอนต้องนำไม้จากต้นสนนี้มาสร้างพระวิหารแห่งแรกในกรุงเยรูซาเล็ม ในช่วงที่พระเยซูคริสต์เดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐเทศนา สั่งสอนผู้คนในพื้นที่ต่างๆ ในยุคที่จักรวรรดิโรมันมีอำนาจในดินแดนในแถบนั้น ก็มีการกล่าวถึงเลบานอนในเชิงสัญลักษณ์ในฐานะดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีความงดงามตามธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยโบราณ เลบานอนยังเป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมการผลิตไวน์มาตั้งแต่เมื่อกว่า 5,000 ปีก่อน ชาวฟินิเซียนรู้จักการนำองุ่นมาผลิตเป็นเครื่องดื่ม และกลายมาเป็นสินค้าที่นำมาแลกเปลี่ยนกับชนชาติอื่น และสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวที่นี่แล้วไม่ใช่สิงอมควัน อาจจะต้องทำใจสักนิดครับ เพราะชาวเลบานอนนั้นได้ชื่อว่าเป็นชาติที่สูบบุหรี่จัดติดอันดับท็อป 10 ของโลก แล้วชาว Abdulthaitube รู้จักเลบานอนกันในแง่มุมอื่นใดเพิ่มเติมกันอีกหรือไม่ แบ่งปันกันได้ในความคิดเห็นได้เลยครับ